รีวิวคลิปนี้จะเป็นการรีวิวถุงเท้าบาสเกตบอลกันลื่นรุ่น HPT จะกันลื่นและดีขนาดไหนแตกต่างจากคนอื่นยังไงไปดูกันนะครับ ส่วนแรกนะครับเราจะมาดูกันที่แพ็กเกจของสินค้ากัน วันนี้เราจะมาแกะซองของใหม่กันเลยนะครับ ถุงเท้าบาสเกตบอลรุ่น HPT แพ็กเกจด้านหน้าของเราจะมีรูปแบบสำหรับบาสเกตบอลโดยเฉพาะ โดยสินค้าของเราเนี่ยในตัวแพ็กเกจจะค่อนข้างหนา เพราะว่ามีปุ่มกันลื่น และตัวเนื้อผ้าที่มีความหนานุ่มเป็นพิเศษสำหรับตัวรุ่น HPT นี้ อีกทั้งยังมีหลากหลายสีให้เลือกกันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีรูปบาสเกตบอลนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีรายละเอียดจุดเด่นของถุงเท้าบาสเกตบอลรุ่น HPT ด้านหลังของแพ็กเกจ วิธีการรักษาและป้ายบอกราคา ซึ่งถุงเท้ารุ่น HPT สี Signature สีนี้จะมีแหล่งผลิตสินค้า ก็คือในประเทศไทย โดยเราใช้โรงงานประเทศไทย เนื้อผ้ามีคุณภาพสูง รวมถึงการตักเย็บที่เก็บงานละเอียดอย่างดีแน่นอนนะครับ จุดเด่นและรายละเอียดของถุงเท้า HPT กันลื่นรุ่นนี้นะครับ ส่วนที่ 1 เนื้อผ้าถุงเท้าที่เน้นความนุ่ม ความกระชับรุ่น HPT ของเราเนื้อผ้าจะประกอบด้วย cotton 45% ไนลอน 34% อิลาสแทนอีก 21% พร้อมเสริมซิลิโคนกันลื่นพิเศษด้านล่างของถุงเท้านี้ด้วยนะครับ เราก็ไปดูในส่วนที่ 2 ในส่วนของปุ่มกันลื่น 85 ปุ่ม รูปทรง T Design ที่ออกแบบและผลิตในประเทศไทย และรูปทรง Forward Design ออกแบบสำหรับการเล่นบาสเกตบอลโดยเฉพาะ โดยได้แบ่งการใช้งานออกมาเป็น 2 แบบ แบบที่ 1 เราจะออกแบบมาให้สำหรับแถบกันลื่นนั้นอยู่ด้านนอกของฝ่าเท้า อยู่ด้านนอกนะครับ อันนี้ด้านขวาก็คือด้านนอกของฝ่าเท้านะครับ นี่เป็นเท้าขวา การใส่แบบนี้จะช่วยเพิ่มพลังในการออกตัว เพราะการเล่นบาสเกตบอลจะใช้ปลายเท้าและด้านข้างเท้า ในการออกตัวและสไลด์ โดยการใส่ลักษณะนี้นักบาสที่ต้องการและถนัดในการกระโดดขาเดี่ยว เน้นการสไลด์ป้องกัน เน้นการวิ่ง การ layup การเคลื่อนไหวในแนวราบที่รวดเร็วนะครับ โดยตำแหน่งที่เหมาะสมกับการใส่วิธีนี้ก็จะเหมาะกับตำแหน่ง point guard และตำแหน่ง small forward รวมถึงผู้เล่นที่เน้นความเร็วในการเล่นบาสเกตบอลเป็นหลักนะครับ แบบที่ 2 จะเป็นรูปแบบกันลื่นที่อยู่ด้านในของฝ่าเท้า อันนี้จะเป็นด้านในนะครับ ด้านในของฝ่าเท้า การใส่แบบนี้จะช่วยเพิ่มพลังกระโดด เราก็จะใช้เท้าด้านในในโซนนี้ช่วยเพิ่มส่งพลังในการกระโดด โดยการใส่ลักษณะนี้เนี่ยเหมาะสำหรับนักบาสที่ถนัดการกระโดดแบบขาคู่ กระโดดพร้อมกันขาคู่ เราจะปั๊มแรงจากเท้าด้านใน นักบาสที่เหมาะสมที่ถนัดการเล่นในแนวตั้ง เช่นการกระโดดชูต การกระโดด rebound หรือการกระโดดบล็อก โดยตำแหน่งที่เหมาะสมในการสวมใส่แบบนี้นั่นคือตำแหน่งเซนเตอร์ ตำแหน่ง shooting guard และ power forward เราจะมาดูการเสริมข้อเท้าที่หนาแบบพิเศษนะครับ ถ้าสังเกตบริเวณข้อเท้าเราจะเห็นบั้ง ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เลย จะเป็นบั้งตรงนี้ที่จะเสริมเพิ่มเติมขึ้นมา ช่วยให้ถุงเท้าบาสเกตบอลรุ่น HPT นี้สามารถเพิ่มความหนาเติมในส่วนเว้าของข้อเท้าของทุกๆคนได้ การเสริมข้อเท้าเพิ่มความหนานี้จะช่วยให้เมื่อเราใส่รองเท้าบาสเกตบอลจะป้องกันข้อเท้าพลิก ข้อเท้าแพลงได้เป็นอย่างดี ถุงเท้าบาสเกตบอลรุ่น HPT นี้เหมาะกับใครบ้างไปดูกันนะครับ ถุงเท้าบาสเกตบอล THATA รุ่น HPT นี้เหมาะกับนักบาสเกตบอลที่ต้องการสร้างความได้เปรียบพร้อมเพิ่มขีดจำกัดความสามารถในการออกตัวออกวิ่ง และการกระโดดที่ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งยังสามารถใส่ได้กับนักบาสตั้งแต่รุ่นประถม มัธยม จนถึงประชาชนทั่วไปเลยครับ เพราะเราจะมีไซส์ที่แตกต่างกัน วิธีวัดไซส์ถุงเท้าบาสเกตบอล HPT วิธีการวัดไซส์ของถุงเท้าบาสเกตบอล THATA รุ่น HPT นี้ จะมี 2 ไซส์ด้วยกันนั่นคือไซส์ M และไซส์ L โดยวิธีการวัดง่ายๆ นั่นก็คือไซส์ M นะครับ สีแดงคู่นี้จะเหมาะสำหรับนักบาสรุ่นเด็ก หรือนักบาสเกตบอลหญิงที่ขนาดเท้า 3-7 US หรือเท้าเบอร์ 36-40 หรือความยาวเท้าประมาณ 22-25 เซนติเมตร โดยจะมีความยาวจากตาตุ่มจนถึงขอบด้านหน้าจะอยู่ที่ประมาณ 10 เซนติเมตร ในส่วนของไซส์ L จะเหมาะกับนักบาสเกตบอลชาย หรือนักบาสเกตบอลต่างประเทศ ที่ขนาดรองเท้าอยู่ที่ 8-13 US หรือเท้าเบอร์ 41-47 หรือความยาวเท้าประมาณ 26-30 เซนติเมตร โดยจะมีความยาวจากตาตุ่มจนถึงหน้าเท้าความยาวอยู่ที่ประมาณ 12 เซนติเมตรนะครับ การทำงานของจุดกันลื่นของถุงเท้าบาสเกตบอล HPT ก่อนที่จะใส่ถุงเท้า HPT เราต้องถามตัวเราก่อนเลยนะครับว่าการเล่นบาสของเราเป็นสไตล์ไหน ถ้าเล่นปีกตัวจี๊ดเน้นการวิ่ง ต้องการความเร็วในการกระชากออกตัว ชอบข้ามบอลไปด้านหน้า แล้วเข้าไปทำคะแนน แนะนำให้ใส่แบบหนึ่งที่นำจุดกันลื่นไว้ทางด้านนอกของฝ่าเท้า จะช่วยทำให้เราใส่ถุงเท้า HPT และใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถุงเท้าจะช่วยในการวิ่งออกตัวกระชากสำหรับปีกตัวจี๊ดและคนที่เน้นการกระชากเข้าทำคะแนนได้เป็นอย่างดีเลยครับ ถ้าชอบสไตล์การเล่นที่เน้นการกระโดดชูตระยะใกล้ระยะไกล เน้นการเข้าวงใน การ rebound การบล็อก หรือชอบกระโดดแบบขาคู่ แนะนำให้ใส่แบบ 2 การใส่ที่นำกันลื่นไว้ด้านใน จะช่วยทำให้ถุงเท้า HPT นั้นทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เหมาะกับคนที่กระโดดขาคู่ และจะช่วยให้เราใช้ถุงเท้ารุ่น HPT นี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ วิธีการดูแลรักษาและยืดอายุการใช้งานของถุงเท้าบาสเกตบอลกันลื่นนะครับ การดูแลรักษาจะคล้ายๆกันนั่นคือ แนะนำให้เก็บในที่ร่มหรือเก็บในกล่องที่ปิดสนิทนะครับ ซักน้ำเปล่าผสมผงซักฟอกเพียงเล็กน้อย แนะนำให้ซักด้วยมือหรือปั่นเครื่องเบาๆก็เพียงพอครับ ตากในที่ร่ม ในตำแหน่งที่ลมพัดผ่าน ข้อห้ามต่างๆ ที่จะมีระบุอยู่ในแพ็กเกจของสินค้า ห้ามใช้เตารีด ห้ามรีดถุงเท้า ข้อนี้คงไม่ต้องเน้นย้ำนะครับ ไม่มีใครรีดถุงเท้ากัน แต่ก็อย่าทำโดยเด็ดขาด ข้อที่ 2 ห้ามซักแบบอบแห้ง จะส่งผลให้ถุงเท้านั้นเสียความยืดหยุ่นและพังในทันที ข้อที่ 3 ไม่แนะนำให้ใช้กับน้ำยาปรับผ้านุ่มในการซัก ซึ่งข้อห้ามทั้ง 3 อย่างนี้จะทำลายความกระชับ ความยืดหยุ่นของถุงเท้าบาสเกตบอลได้นะครับ นี้เราจะมาเปรียบเทียบถุงเท้าบาสเกตบอลกันลื่นของ THATA รุ่น HPT กับถุงเท้ากันลื่นทั่วๆไป โดยเราจะเปรียบเทียบ 4 หัวข้อหลักๆ หัวข้อที่ 1 ความหนาของถุงเท้า ความหนาของถุงเท้า เราจะใช้ Vernier Scale วัดกันสดๆกันเลยนะครับ วัดที่ 1 ข้างนะครับ 1 ข้างความหนาของ THATA จะอยู่ประมาณ 9.4 มิลลิเมตร 9.4 มิลลิเมตร ต่อมาเรามาดูถุงเท้ากันลื่นทั่วไปนะครับ โดยถุงเท้ากันลื่นทั่วไปรุ่นนี้ที่เราเอามาก็คือจะเป็นถุงเท้ากันลื่นของฟุตบอล ของถุงเท้ากันลื่นฟุตบอลทั่วไปจะอยู่ประมาณ 5.6 มิลลิเมตร ความหนาจะแตกต่างกัน ส่วนที่ 2 ตำแหน่งการวางของจุดกันลื่น ตำแหน่งการวางของจุดกันลื่น ถุงเท้าของ THATA HPT นี้ทรงตำแหน่งของจุดกันลื่นมาสำหรับเล่นบาสเกตบอลโดยเฉพาะ แต่ในส่วนของถุงเท้าทั่วๆไปจะทำมาเต็มฝ่าเท้า ไม่มีจุดเว้า ซึ่งจะทำให้ถุงเท้ากันลื่นนั้น เพิ่มน้ำหนักโดยไม่จำเป็นเลย และในการเล่นบาสจริงๆ ก็ไม่ได้ใช้จุดกันลื่นทั้งหมดอีกด้วย มันขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ ที่เราออกแบบดีไซน์มาสำหรับนักบาสเกตบอลเนี่ย จะทำมาเฉพาะ shape ด้านข้าง หรือจะใส่แบบ shape ด้านใน นี่คือจุดข้อที่แตกต่างกันเลยนะครับ ส่วนที่ 3 จุดเสริมพิเศษและการระบายอากาศของถุงเท้า ถุงเท้าของ THATA และถุงเท้ากันลื่นทั่วๆไป จะมีส่วนที่เหมือนกัน ส่วนแรกก็คือการระบายอากาศที่ด้านเท้าหน้าเท้านะครับ แต่ที่แตกต่างกันในส่วนที่เสริมพิเศษนี้ ในส่วนของข้อเท้า ที่ THATA เรามีการเสริมความนูนที่เวลาสวมใส่แล้วจะเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งตรงนี้ทำให้เกิดข้อเท้าพลิก แต่ถุงเท้ากันลื่นทั่วไปจะไม่ได้เสริมความหนาในส่วนของข้อเท้าเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่คือจุดแตกต่างของดีไซน์ถุงเท้า ส่วนที่ 4 ความยืดหยุ่นและความหนานุ่มของถุงเท้า ผมจะทำการยืดให้ดูพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นถุงเท้า HPT ถุงเท้า HPT และถุงเท้าทั่วๆไปจะดึงได้แตกต่างกันประมาณ 1 นิ้วกว่าๆนะครับ เมื่อทำการดึงแล้วถุงเท้าทั่วๆไปเริ่มมีความบาง มีความยืด แต่ถุงเท้าของ HPT จะยังคงความหนาอยู่นะครับ